สำหรับพาชม Accord G แปด โลโก้แดง นี่ สีดำเงาอย่างสวย มีไฟวิ่งด้วย นี่ ล้อ Tc ศูนย์ศูนย์ห้า นี่ นี่อย่างสวยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เบิกมาให้ใหม่ พร้อมยางนี่เอาไปถูกพอ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหกพันกว่า นี่มี Accord ขับแล้ว นี่ ท่อทำใหม่ให้ด้วย Akrapovic ปลายคาร์บอน นี่เดี๋ยวพาไปชมภายใน นี่เบาะหนังไม่มีขาด คอนโซลลายไม้ไม่แตกหักคุมรถหรู มีแอร์หลังให้ด้วย มี เอ บี เอส ให้ด้วย น้ำมันเกือบครึ่งถังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี cruise control นี่ เบาะปรับไฟฟ้า จอ DVD จี พี เอส นี่เกียร์ออโต้ นี่อย่างสวย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่อง ใครอกหักอย่าขับรถนะครับ เพราะบนถนนมีแต่ทางกลับรถ ไม่มีทางที่เขาจะกลับมา เครื่องวีเทคแห้งๆไม่มีเยิ้มนี่ แบตเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย มีค้ำโช้คให้เรียบร้อย ค้ำฝากระโปรงมาให้แล้ว เป็นโช้ค ใครสนใจติดต่อมาได้ครับรถบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามครับ